بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียนชั้นปี 3 มุตะวัสซิตนะครับวันนี้วิชาหะดีษ ก็กลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราเรียนหะดีษบทถัดมานะครับอัลอิสลามุยูฮาริบุริชวะ นะครับอิสลามนั้นประกาศสงครามกับผู้ที่ มีส่วนในสินบนนะครับ อัลอิสลามยูฮาริบุ อัลริชวะนะครับแปลว่าอิสลามนั้น ประกาศสงครามกับผู้ที่มีส่วนในเรื่องของสินบนนะครับ อันซาบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละอานัลลอฮุรอชิยะวัลมุรตะชิยะวัรรออิชะ หะดีษบทนี้นะครับอันซาบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละอานัลลอฮุรอชิยะวัลมุตตะชิยะวัรรออิชะ เราไปดูมุฟรอดาตก่อนหะดีษบทนี้นะครับมุฟรอดาตอัลมุฟรอดาตุ หะดีษบทนี้ละอานัลลอฮ์ ละอานัลลอฮ์เราได้ยินเนี่ยละนะตุลลอฮ์ละอานัลลอฮ์เนี่ยแปลว่าเราบ้านเราก็จะแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสาปแช่ง ละอานัลลอฮ์บิมะนาละนุฮุวะอัตตรดุ อันเราะห์มะติลลาห์ คือการถูกขับไล่ตอรดุนนะตอรดายะตรีดู อัตฮุวะตอรดุอันเราะห์มะติลลาห์คือการถูกขับไล่ออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือถูกสาปแช่งที่บ้านเราแปลกัน นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาสาปแช่ง คำที่สองอัลมุรตะชียะ อัลมุรตะชียะก็คืออัลลซี ยะตะนาวะลุริชวะ คือบุคคลที่ยะตะนาวะลุบิมะนายะกุลู วะลุก็คือกินนะครับรับเข้าไปยะตะนาวะลุริชวะ สินบน ผู้ที่กินสินบนเข้าไป คำที่สามอัรรอชียะ นะครับอัรรอชียะมันยัดฟะอุมินมาลิฮีลิอิฮกอกิลบาติลิ บุคคลที่จ่ายไป ยัดฟะอุมินมาลิฮีจากทรัพย์สินเงินทองที่เขามีอยู่ลิอิฮกอกิลบาติลิ เพื่อทำสิ่งที่มัน อัลบาตินแปลว่าความเท็จ บรรลุถึงความถูกต้องแหละ คือทำในสิ่งที่มันไม่ถูกให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับคือผู้ที่จ่ายไปทำไมเราต้องจ่ายสินบนจ่ายเพราะว่าเราต้องการจะให้ตัวเราถูกทั้งๆที่มันไม่ถูกหรอก เพราะถ้าเราถูกเราจะไปจ่ายทำไมใช่ไหม ที่จ่ายไปเพราะว่าอยากจะให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น อัรรออิชาคำที่สี่ก็คือ ฮุวัลวาซิตอ ผู้ที่เป็นสื่อกลางในการให้ก่อให้เกิดสินบน วาซิตอแปลว่าสื่อกลางไบนัรรอชิยะวัลมุตตะชิยะระหว่างผู้กินกับผู้ให้ นะครับระหว่างผู้ให้กับผู้กิน ไบนัรรอชิยะวัลมุตตะชิยะระหว่าง ผู้ให้สินบนกับผู้ที่กินสินบนนะครับเป็นสื่อกลางแปลว่า บุคคลสามส่วนนี้อัลลอฮ์สาปแช่งทั้งหมดนะคือผู้ที่ให้สินบนผู้รับสินบนผู้ที่เป็น สื่อกลางเป็นคนที่ ให้การ จ่ายสินบนนั้นบรรลุเป้าหมายเนี่ย ด้วยกันทั้งหมดเลย นะครับ หะดีษบทนี้เราย้อนกลับไปแปลซิให้ได้ความหมายว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้สาปแช่งนะครับผู้ที่ให้สินบนผู้รับสินผู้ที่กินสินบนและผู้ที่เป็น สื่อกลางในการที่จะให้สินบนนั้นประสบความสำเร็จ นะครับเป็นผู้ที่เป็นคนกลางในการที่ เชื่อมโยงให้มีการจ่ายสินบน นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สาปแช่ง รอวิลหะดีษนะครับผู้รายงานหะดีษนี้ใครซาบาน อันซาบานอิบนุมุญัดดิด ชื่อก็คือซาบานอิบนุมุญัดดิดเมาลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่รับใช้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกานะมุลาซิมันลิรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามฮัดรอนวะซะฟรอน ท่านให้ความสำคัญไม่ว่าท่านจะรอซูลจะเดินทางจะอยู่หรือจะเดินทาง นะครับให้ความสำคัญคือจะเป็นคนที่ติดตามท่านรอซูลอยู่ตลอดเวลา วารอวาอิดดะตุอะฮะดีษคำว่าอิดดะเนี่ย จำนวนตั้งแต่3 ถึง 9นะครับ หมายความว่าท่านได้รายงานหะดีษจำนวนหนึ่ง อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะบะ ดะวะฟาติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านรอซูลท่านได้เสียชีวิตลง รอฮาลาบิมะนาซาฟะรออิลัชชาม เขาก็ได้เดินทางไปอยู่แคว้นชาม วะตุวุฟียบิฮาและเสียชีวิตที่ตรงนั้นซะนะอัรบะอาวะคอมซีนฮิจริยะห์ ในปี54ฮิจเราะห์ศักราชรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลเลาะห์ได้พอพระทัยท่านด้วย กับหะดีษบทนี้สั้นนะครับท่านนักเรียน เวลาอาจจะท่องจำโดยที่ว่าเอาต้นง่ายมาท่องก่อนแล้วเก็บต้นยาวไว้ก่อนแต่ทุกต้นต้องท่องจำนะครับต้องท่องจำอัลมะนาอิจมาลีความหมายโดยรวมคือซัจรุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาจารอแปลว่ารอซูลได้ห้ามนะครับนบีได้ห้าม ห้ามยะตะวะอาดูและก็ได้สัญญาไว้มันอะตอ มินมาลิฮีใครที่ให้ทรัพย์สินของเขาไปฮากิมัน ผู้ตัดสินเอาอามีรอนเจ้าเมืองเอาบิยาดีฮีอัมรินหรือคนที่มีอำนาจอยู่ในมือ เอาบิยาดีฮีเนี่ยบิยาดีฮีก็คือในมือเขามีอำนาจมินัลอูมูด ในเรื่องราวต่างๆลีไกเพื่อที่ยัสริฟูฮู การจับจ่ายไปครั้งเนี้ย ให้ไปครั้งเนี้ยบิซาลิกะอันเอะกอกิลฮัก เพื่อให้ฟอกตัวเองนั้นให้มีความถูกต้องนั่นเอง ลิมาฟีซาลิกะในเรื่องดังกล่าวนั้น มินอิฟซาดิลลิลมุจตะมะอีถือเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับสังคม วะอิฮกอกิซุลมีและเป็นการที่ ให้เกิดการอาธรรมกับคนอื่น ฟามารอฟะอาฟีฮาซัสซาบีลลิอามีริน เอากอดินเอาฮากิมิน ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ฟะอาฟีซาลิกัสซาบีนยกให้กับเจ้าเมืองหรือผู้ตัดสินผู้พิพากษาอะไรต่างๆเหล่านี้ บิกอซิลอิบตอลิลฮักเพื่อที่จะทำลายความเท็จจริงข้อจริงความเป็นจริง เอาตารวียะอัตตารวีจุลบาตินหรือ ให้ทำลายสิ่งที่เป็น และมันก็นำไปสู่ตัรเวียบิมะนะอัสราอัลบาติลก็คือทำให้มันเกิดความชั่ว เกิดสิ่งที่ ผิดเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกฟาฮุวะมุตตะกะบุนลิมุฮัรรอมิน ถือเขาพวกนั้นเป็นอาชญากรลายายูซุฟิอะลิฮีไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น ฮัตตากอบูลุลฮะดียะติ จนกระทั่งเราไปรับ ของขวัญอาลาฮาดัลวะจี ในส่วนตรงนี้ในมุมตรงนี้อย่าอุดดูนาวอันมินันริชวะ ถือนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของสินบนเหมือนกัน ให้ของชำร่วยให้ของเป็นของขวัญของรางวัลต่างๆเหล่านี้ ถือเป็นสินบนเหมือนกัน ลิอันนะฮามัจลิบะตุนลิชัก เพราะมันจะทำให้เราเห็นว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่า เราจะกำลังทำลายฟิลอาดาละติในความยุติธรรม ว่ามาตาดับบะฮาดัดดาเขาบอกเมื่อโรคอันนี้มันได้เขาเปรียบเทียบการให้สินบนเนี่ยการทำลายความจริงเนี่ย โดยกับการจ่ายสินบนเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่มันคืบคานโรคเนี่ยมันคืบคานไปสู่ฟีอุมมะตินสู่ประชาชาติเนี่ย ฟาซดะติลอาดาละมันจะทำให้ความยุติธรรมนั้นสูญหายไปสูญเสียไป ฟีหาในสังคมนั้น วะละกัดละอานะรอซูลอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามแน่นอนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สาปแช่งอัรรอชียะห์ ผู้ที่จ่ายสินบนวันมุตตะชียะผู้ที่รับสินบนอาลาฮัดดิซิวา อยู่ในระดับเดียวกัน เท่ากัน ฟาดาฟิอุริชวะคนที่จ่ายสินบนนั้นมันเหลานุนเขาก็ต้องถูกสาปแช่ง วะก็บิลูฮามันเหลานุนคนที่รับก็ถูกสาปแช่งวาวาซิตูฮูวาวาซิตตุฮู คนที่เป็นสื่อกลางเป็นคนกลางในการก่อให้เกิดสินบนนั้นมันเหลานุน ก็ถูกสาปแช่งเช่นกัน ราลิกะอันนาฮาตับซิลุลกุลูบทำให้หัวใจของเขาเหล่านั้นเสียหายวายาซีดุซุลมุ แล้วก็เพิ่มการอาธรรมวะตัตมิซูมาอาเลมุลอาดาละ และความให้ความยุติธรรมนั้นมันมืดบอดไปฟิลอุมมะติ ในประชาชาตินี้ วะตูมีตุลดอมาเอตและทำให้สามัญสำนึกนั้นตายไปหมายความว่าขาดสามัญสำนึกเลย วะตูเกาวิดุ ดาอายมุลมุจตะมะและมันเป็นการทำลายความมั่นคงทางสังคมเลยการจ่ายสินบนเพื่อจะให้ตัวเองนั้นได้ถูกต้องแน่นอนแหละต้องมีการจ่ายเพราะเราคิดว่าตัวเองเราน่าจะแพ้เราน่าจะไม่ถูกต้องจ่ายเพื่อจะให้ความเท็จนั้นกลายเป็นความจริงการตัดสินความเท็จแน่นอนเมื่อตัดสินความเท็จเป็นความจริงก็ต้องไปอาธรรมอีกฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นคู่พิพาทกับเราหรือ ต้องการที่จะจ่ายกันนะครับอันนี้เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นึกสนุกสนานบ้านเรานี่เยอะนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงให้ได้อย่าไปนึกว่าเอ้ยเขาทำกันเขาทำไอ้นี่ข้ออ้าง เราต้องหลีกเลี่ยงนำพาตัวเองของเราห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้อง กับสินบนด้วยประการทั้งปวงนะครับ เราจะหาความยุติธรรมไม่ใช่เราไปหาพวกนะครับเมื่อเราทำผิดเราไปหาพวกเพื่อที่จะให้เราถูกนั้นนะแน่นอน เราก็มีส่วนในการที่จะ รับผิดตรงนั้นด้วยนะครับมายุสฟาดมินัลหะดีษสิ่งรับประโยชน์จากหะดีษมีอะไรบ้างอันนะยุอันเอะตออินริชวะห้ามในการที่เราจะไปให้ สินบนวะกอบูลุฮา หรือไปรับสินบนวัสสะอยู่บิหาหรือแสวงหาให้ได้มาซึ่งสินบน นะครับซานิยันอันนามันฟะอาลาชัยอัน มินซาลิกะฮัลลัตอะลัยฮิละนะตุ ใครก็ตามที่ไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากดังกล่าวนั้นก็เท่ากับเขา ยอมตัวเองในการที่จะได้รับการสาปแช่ง นะครับฮัลลัตอะลัยฮิยอมรับแล้วว่าเขานั้นพร้อมที่จะได้รับการสาปแช่ง ซาลิซันอันนะกุลลุอามาลิน แท้จริงทุกๆการงานนั้นยับซิลุ ตะกีกุลอาดาละ มันทำลายมันทำให้ความยุติธรรมนั้นเสียไปก็คือฟะฮุวะริชวะตุน คือสินบนนั่นเองนะครับนักเรียนหะดีษบทนี้นะครับนักเรียนก็ มันตรงอยู่แล้วนะครับนักเรียนก็ศึกษาแล้วก็พยายามนำความเข้าใจนำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์